โรงทานมาเลี้ยงเป็นน้ำเก๊กฮวยแล้วก็
สวัสดีครับผมสวัสดีผ่านทางช่อง
น้ำดื่มอีกหลายๆหลายๆยี่ห้อร่วมกันพรุ่งนี้ก็จะนำโรงทานมาเลี้ยงเป็นในรูปแบบน้ำเก๊กฮวย
หนุ่มอีสานนะครับผมแล้วก็ช่องสมหมายชาแนลนะฮะ วันนี้พาพี่น้องมาอยู่หน้าวัดบ้านยางครับพี่น้อง
เย็นๆอร่อยโยมเป็นน้ำสมุนไพร
พามาชมหนังกลางแปลง
ต่อมาก็
นะฮะ
นส
วันนี้อยู่กับทีมงานนิวอรัญภาพยนตร์
ปุสมา
นะผม นี่ครับ
สุรำร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี
นำทีมโดย ป๋าเลิศนะครับผมป๋าใหญ่ใจสปอร์ต
200 บาท
นี่ครับผม เจ้าของหน่วยครับผม
แล้วก็นส
เดี๋ยวว่าลงมือเองทุกขั้นตอน <laughs>
บังออนสุขชัยศรี ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีอีก 100 บาท
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับผมช่วงติดตั้งนะฮะ
ต่อมาก็
ของทีมงานนิวอรัญภาพยนตร์
เป็นคณะสัตยาญาติโยม ที่ทำงานอยู่ที่
อันนี้รถหน่วยคันแรกนะครับผม
ร้านสำโรง ก็มีนส
เป็นรถกระบะนะครับผม
ศาสนียาพร
เพิ่มข้อข้างนะฮะ
เตชะโชต 100 บาทรวมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี100 บาทนส
เป็นรถที่ใช้ขน
โช ทิตา
power นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น
ยะ
tarp นะฮะแล้วก็ SAE นะฮะ
สังแก้ รวมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีอีก100 บาทนส
แล้วก็จะมีไฟบีมครับผมนี่ฮะ
สุวรรณ นสสุวรรณวีไทยรำพร้อมครอบครัวร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีอีก50
นี่เป็นรถคันแรกครับผม
บาท
อันนี้ก็จะเป็นรถหน่วยนะครับรถใหญ่นะฮะ6 ล้อนะครับผม
นสวิไลวัน ธนากร ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี อีก39 บาทนส นัท
ตอนนี้ทีมงานกำลังลงตู้ฝั่งขวามือนะครับผม
ถาวริน สุข
ไอ้วอลลุ่มไม่เปิดมึงจะเร่งไม่ขนาดไหนมันจะดังได้ยังไง
อะไรเนาะ
สวัสดีคร
สุขโรัคนี้หรือเปล่าสุขโชครวมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีอีก29
บ อาจารย์ตินก็มาวันนี้ครับผม
บาทนส
เมื่อกี้ผมเห็นใครนะคุ้นๆขึ้นโจ
รัตดาวัน
หน้าตาฝาแฝดหรือเปล่าครับ
<laughs> ฝาเฟดฝาเฟด
โอ้ฝาแฝดยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับโอ้เก่งนะมีฝาแฝด
รวมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีอีก 29 บาท
อี
ครอบครัวของนส
ตอนนี้กำลังลงตู้นะครับ
น้ำฝน สุนโกรำรวมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี
นี่ฮะ
20 บาทแล้วก็นส สลดาทิพรำร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี
ใช้ตู้เทอร์โบครับผมข้างละ12 ใบนะฮะ
หลายรายเป็นตัวเลขเนาะในไทย
เดี๋ยวเรา
สาธุ
มาพาชมห่างๆนะครับผม
ยะถาวาริวหาปุราบาริปุเรนเตสาการังเทวเมวัยโตทินังเมตานังอุปกปเต อิทิตังปะนังตุมังคิปเมวะสมิยันโตสัมเพปุเรนโตสังฆมาจันโตมนาราโสยะธามณิโชเตระโสยะธาสัพพิติโยวัชชันโตสัพพโรโคนัสตุมาเตภวัตวันตรายโย
ตอนนี้ทีมงานลง กลางสนามบอลนะครับผม
สุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีเลสนิจัง
หน้าวัดบ้านยางครับ ใช้จอ 12 เมตรนะครับผมวันนี้
วัฏาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันเต
ไปลงเป็นครั้งที่10
อานุ
ช่วงนี้ก็มาบ่อยครับผม
วันตุสัพพะ
วันนี้วันที่ 22 ครับ
อนุโมทนา
วันที่ 22เนี่ยทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านยางนะฮะ วันที่ 23 ก็ไปอยู่วัดหนองบัวทองครับผมบ้านสวายโสนะฮะ2 วันติดนะฮะ งานของนิวอรัญภาพยนตร์นะ
ก็ต้องอนุโมทนากับดาบตำรวจพิจิตร
ก็ยังมีมาเรื่อยๆครับผม ไม่ว่า วันที่
นามราช
10 หรือวันที่ 9 เนี่ยครับไป
ก็ได้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี200
ตำบลปราสาทครับผม
บาท
แล้วก็วันที่ 3 เดือนหน้า
จากบ้านด่านอำเภอบ้านด่านตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่าน
ก็ จะเป็น บ้านโนนสมบูรณ์นะครับผมงานกฐินนะฮะ
ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกฐิน200 บาท ดาบตำรวจพิจิตร
นี่ครับ
นามราช
ตู้เบสนะครับผมตั้งเสร็จแล้ว 1 ข้างครับผม
ในช่วงสายๆนี้โยม
ใช้ 12 ตู้นะครับต่อข้าง
ช่วงสายๆ
อันนี้จะเป็นลำโพงเสียงกลางนะครับผม
แต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโอ้ญาติโยมมา
ข้างละ 5 ตู้นะฮะ
กันเยอะแยะ มากันมากมาย ในช่วงเช้าๆที่ผ่านมาแต่พอช่วงสายๆคลื่นมหาชนญาติโยมก็เริ่มบาง เบาบางก็มาเป็นระยะระยะ แต่ก็ไม่มากเหมือนช่วงระยะเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมาโยมแล้วก็คงจะ
ฝากเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามกันด้วยแล้วกันครับผม กับช่องหนุ่มอีสานแล้วก็ช่องสมหมายชาแนลครับผม
ในช่วง ค่ำๆเย็นๆอีกครั้งหนึ่งโยม